ร้านที่มีแต่คนไลฟ์สดขายเสื้อผ้าจริงไหม เชื่อเลยนะครับว่าสายแฟชั่นต้องรู้จักห้าง December อย่างแน่นอน เพราะถ่ายไปในฟีดไหนก็ต้องเจอไลฟ์ขายเสื้อผ้าในห้างนี้ ถ้าใครยังจำได้นะครับ สมัยที่แพลตินัมประตูน้ำจะมีร้านเสื้อผ้าแฟชั่นที่คอยอัปเดตเทรนด์ตลอดเลยคือร้าน December นี่แหละ ที่จะกระจายอยู่หลายชั้นในแพลตินัมเลย แต่ว่าตอนนี้เขามาเปิดแยกเป็นของตัวเองแล้วนะครับ อยู่ในตึก Grand Diamond Plaza หาไม่ยากเพราะอยู่ติดกับแพลตินัมเดิมเลย แต่ร้าน December นี้จะแยกออกมาอีกโซนหนึ่งนะครับ แบบว่าจุกๆ สี่ ชั้นเลยครับตอนนี้ ในแต่ละชั้นก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เดินแบบสบายๆ สินค้าเสื้อผ้า เสื้อกางเกงกระเป๋ารองเท้าถือว่าครบเลยนะครับ และเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่เรียกว่าตามเทรนด์สุดๆ คือเขาจะอัปเดตแนวเสื้อผ้าแฟชั่นของสาวๆ ในช่วงนั้นเลย อย่างตอนนี้ก็ต้องเป็นแนว street หน่อยๆนะครับ แต่แนวอื่นก็มีนะครับ อย่างเสื้อผ้าใส่ไปทำงานอะไรอย่างนี้ก็มี ทั้งสี่ชั้นจะเป็นร้านเดียวกันหมดเลย เราสามารถมองหาน้องๆ พี่ๆพนักงานขายได้เลย เรียกว่าพร้อมช่วยเหลือหาไซส์ให้เราต่างๆ ส่วนเอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับแล้วแต่ละคนคือมาด้วยความตื่นตาตื่นใจกับเสื้อผ้าของไทยมาก บางคนก็ไลฟ์ขายไปด้วยนะครับ แต่ในช่วงที่เรามาเดิน ก็ยังไม่เห็นแม่ค้ามาไลฟ์ขายเหมือนที่เห็นผ่านตามมาเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องราคาเสื้อผ้าโดยรวมก็ไม่แพงเริ่มต้นที่หนึ่งแบงค์แดงเอง เรียกได้ว่าสายแฟชั่นคนไหนที่ชอบอัปเดตเสื้อผ้าให้ตามเทรนด์ตลอดเวลา และไม่ได้อยากซื้อเสื้อผ้าแพงๆ ต้องไม่พลาดที่จะมาเดินร้าน December ที่ประตูน้ำนี่เลยนะครับ บอกเลยว่าต้องได้เศษทรัพย์กันแน่นอน อย่างน้อยต้องหนึ่งถึงสองตัว เดินทางสะดวกมีที่จอดรถ แล้วคลิปหน้าจะพาไปช็อปที่ไหนกันอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย